สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลากันค่ะ นำไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหมักนะคะ ใส่พริกไทยดำนะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะทอดจะทำให้ไก่มันไหม้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ยังไม่พอนะคะ ใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้ามันแห้งไปเนี่ยเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะหมักทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เตรียมกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ไฟร้อนปานกลางนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอาไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ลงมาทอดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปหมดแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปพลิกนะคะ รอให้ไก่เนี่ยสุกเหลืองได้ที่ก่อนนะคะ เราค่อยพลิกนะคะ ไก่เหลืองสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็พลิกไก่เลยนะคะ เมื่อไก่เหลืองสุกแล้วนะคะ เราก็เตรียมตะแกรงเลยค่ะ เตรียมยกไก่ออกเลยนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ พร้อมรับประทานค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ